Fearless.
เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครับรายการ AGS Champion League ครับเดินทางมาถึงรอบ final เลยครับผมตอนนี้มาถึงซีซั่นสิบเอ็ดกันแล้วนะครับวันนี้จะเป็นการชิงชนะเลิศครับระหว่างคุณฟอร์ดครับมาในทีมของ Norway ครับกับคุณเดชครับมาในทีมของสเปนนะครับผมวันนี้เราจะดูแล้วครับว่าใครจะเป็นแชมป์ AGS Champion League season สิบเอ็ดนะครับผมระหว่างคุณฟอร์ดครับที่เป็นแชมป์สองสมัยครับกับคุณเดชที่ขึ้นมาชิงชนะเลิศได้อีกครั้งนะครับผมมาดูซิว่าคู่นี้ครับใครจะได้แชมป์ไปในซีซั่นสิบเอ็ดนะครับผม
เอาละครับผมวันนี้ครับสนามกลางครับเป็นสนามของ AGS เรานะครับผม AGS Stadium ครับจะเป็นสนามที่ใช้สำหรับคู่ชิงชนะเลิศคู่นี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูฝั่ง line-up ของทั้งสองฝ่ายนะครับผมมาเริ่มที่ฝั่งคุณฟอร์ดก่อนเลยครับผมคุณฟอร์ดนะครับวันนี้มาในแผน Quick Counter สี่ สอง หนึ่ง สามนะครับผู้รักษาประตูเป็นคอสตานะครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กสองตัวใช้เป็นจูดกุนเด้คู่กับฟานเดอร์เฟนครับผมแล้วก็วิงแบ็กสองข้างใช้เป็นเตโอเฮอร์นันเดสคู่กับเจาคาเซโลครับผมมิดฟิลด์สองคนครับเป็นเปดี้คู่กับเป๊ป กูเดล่าครับผมกลางรุกใช้เป็นเจาฟิลิกครับผมแล้วก็หน้าสามคนครับปีกซ้ายเป็นดาวิดวิยาครับผมปีกขวาเป็นนิโควิลเลียมครับและหน้าเป้าเป็นใครไปไม่ได้ครับคิริยาเอ็มปัปเป้นะครับผมสถิติค่อนข้างโหดเลยครับสำหรับคุณฟอร์ดนะครับผมแปดเกมครับชนะเจ็ดนะครับแพ้ไปแค่หนึ่งเท่านั้นนะแล้วตอนนี้เป็นดาวซัลโวสูงสุดของรายการด้วยนะครับยิงไปแล้วสามสิบสามประตู win rate แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ win rate ที่สูงที่สุดในรายการตอนนี้ครับมาดูครับว่าเขาจะคว้าแชมป์สมัยที่สามได้หรือเปล่านะครับตัวนี้เป็นแชมป์สองสมัยอยู่นะครับสำหรับคุณฟอร์ดนะครับมาดูฝั่งคุณเดชกันบ้างครับคุณเดชนะครับวันนี้มาในแผน Quick Counter เช่นกันนะครับสี่ สาม หนึ่ง สองนะครับผู้รักษาประตูเป็นอีเก้คาซิยาสครับผมเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นเบคเคมเออร์คู่กับวิลเลียมซาลิบานะครับวิงแบ็กสองข้างใช้เป็นลีดิกสันคู่กับคอสตาคูต้านะครับกลางรับเป็นมาการเลเล่ครับผมมิดฟิลด์สองคนใช้เป็นคริสเตียนอีริกเซนคู่กับชาบีเอเรนเดสนะครับและกลางรุกใช้เป็นลุงโฮนะครับหน้าเป้าสองคนเป็นโยฮันครับคู่กับคาไฮรูมินิเก้นะครับสถิติคุณเดชก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับในการที่เขาขึ้นมาชิงชนะเลิศได้อีกรอบนึงก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับแปดเกมครับเขาชนะไปหกนะครับแล้วก็แพ้ไปสองครั้งนะครับเป็น win rate ที่ค่อนข้างสูงเลย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยยิงไปแล้วยี่สิบห้าประตูนะครับบอกเลยว่าคุณเดชนี่เข้ามาชิงชนะเลิศได้อย่างต่อเนื่องนะครับมาดูว่าซีซั่นนี้เขาจะสามารถไปคว้าแชมป์ได้หรือเปล่านะครับสำหรับคุณเดชนะครับผม
เอาละครับผมเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับระหว่าง Norway กับสเปนครับคุณฟอร์ดกับคุณเดชครับคู่นี้ครับจะจบลงยังไงครับในแมตช์นี้เดี๋ยวมาดูกันครับผมกรรมการให้เสียงนกหวีดเริ่มเกมครับเป็น Norway ที่เคลียร์ก่อนครับเคเรียนเนเป้ไหลมาจอฟิลิกไหลออกมาขวาที่นิโควิลเลียมนิโควิลเลียมจี้เข้าไปสู่เส้นพ้นหรือเปล่าครับยังไงแล้วคอตตาคุตาไปบังไม่อยู่ยังไงเคาะเคาะขวาไม่ได้อยู่คอตตาคุตาได้บอลมาไหลยาวจะสวนกลับเร็วของฝั่งสเปนบ้านคืนไปที่ลุงโฮลุงโฮมาแทงลูกนี้ไม่พ้นครับคุณเดชกลับไม่ได้โอ้คือหลังไปเตโอเฮอร์นันเดสเตโอมองเพื่อนหลุดแล้วไหลออกไปขวาสุดที่นิโควิลเลียมแล้วคืนเข้ามาจอฟิลิกดีดออกไปที่เคเรียนเนเป้เคเรียนเนเป้คืนเข้ากลางมาดิวิยาไม่พ้นครับ อีลิเซนจ่ายออกมาไม่ดีลูกนี้เสียบอลครับเตโอเก็บได้ครั้งเตโอไหลก็ไปติดอิลิเซนเช่นกันแล้วไหลออกมาที่ลูมินิเก้ยกข้ามหัวไม่พ้นครับคุณเดอ่านไว้ก่อนแล้วไหลออกมาที่ขวามือนิโคเลียมคืนจอฟิลิกอีกครั้งหนึ่งจอฟิลิกนี่เป็นตัวทำเกมของฝั่ง Norway แล้วไหลคืนเข้ามานิโคเลียมดูว่าคนนี้จบไงครับนิโคเลียม หมุนหนีคล้องอยู่คล้องอยู่รอเพื่อนเติมรอเพื่อนเติมไหลเข้ากลางมาเจ้าฟิลิกอ่าถึงแล้วปั่นโค้งไม่พ้นครับติดบล็อกอยู่ลูกนี้แล้วลีดิกสันให้บอลแล้วเคลียร์ทิ้งออกไปบอลไปไม่ดีครับเคลียร์ไม่ดีแล้วบอลตกใส่เท้าของ Norway ครั้งหนึ่งคืนมาที่เจ้าฟิลิกเจ้าฟิลิกรอเพื่อนอยู่จี้มาสุดเทแล้วจ่ายมาติดชาลิบาควักไม่ดีลูกนี้หืมอันตรายดีเซนโอ้โหเก็บมาได้ครับดีดิกสันแล้วสาดยาวขึ้นไป ขึ้นไปเป็นของใครเป็นของสเปนได้บอลมาแล้วโดนปั๊มมาจากฟาเดเฟนครับเสียบอลครับเป็นฝั่ง Norway ได้บอลมา เตโอคืนเข้ากลางมาไม่พ้นเบคเคเมอร์ไหลออกไปที่ลุงโฮแทงมาที่โยนครับแล้วหลุดไหมไม่พ้นครับกุนเด้อ่านไม่ได้อีกครั้งหนึ่งเล่นดีครับกุนเด้ ห่างบอลได้หลายจังหวะครับเบคเรือล่าคืนมาเปดี้ครับ เปดี้รอเพื่อนไหลออกไปซ้ายครับเดวิดวิยาคืนเข้ากลางมาเป้พลิกเคาะแล้วยิงลูกนี้หืมพลิกแล้วเคาะลูกนี้ไม่ไม่ตรงกรอบครับน่าเสียดายครับคีเลียนเป้ครับ เป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูครับโดยเอเก้คาซิยาครับสเปนจะเป็นคนเตะออกมา สาดยาวมาจากคาซิยาครับแล้วบอลอยู่ที่ใครบอลตกไปถึงเปดี้อ่าแล้วเป็นของ Norway ครั้ง Norway ได้บุกต่อเนื่องครับ เตโอเฮอร์นันเดสรอเพื่อนอยู่ไม่มีใครเติมไหลเข้ากลางมาไม่ดีลุงโฮดักไว้ได้ก่อนแล้วเสียบอลให้เปดี้เฉยเลยครับลูกนี้โหมันมีอะไรครับแต่ได้บอลเฉยเลยมาเอาเป็นจะเป็นเอาบอลกลับมาได้ครับจอฟิลิกได้บอลมาแทงลูกนี้ไม่พ้นเชเลมชาลิบาไหลออกมาที่ลุงโฮแต่ออกไปที่ขวามือดิกเซนสาดยาวมาไม่พ้นครับ แต่กุดิโอล่าคืนเข้ากลางมาเจ้าฟิลิกเอ็มบัปเป้เจ้าฟิลิกใส่ก้อยออกไปที่ขวามือคือเจ้าฟิลิกทีหนึ่งเจ้าฟิลิกจี้ออกมาวิโควิลเลียมนิโควิลเลียมคึงคนโทหนีเข้ากลางมาแล้วปั่นโค้งๆลูกนี้ติดเซฟคาซิยาส โอ้โหเกือบไปครับลูกนี้สำหรับฝั่งของสเปนครับโอ้โหนิโควิลเลียมมาตัดเข้าในแล้วปั่นโค้งลูกนี้ครับ ยังไม่พ้นมือคาซิยาครับปฏิเสธลูกยิงของนิโควิลเลียมไปครับ แม่ลูกนี้ยิงดีจริงนะและตัดสวยด้วยครับสำหรับฝั่งของนิโควิลเลียมนะ แต่ตัวนี้เป็นตัวจี๊ดของฝั่ง Norway เลยครับนิโควิลเลียมครับซีเสียงนั่งลือเลยครับสำหรับ นิโควิลเลียมของฝั่ง Norway ครับ set piece จากคาเซโลคือไม่พ้นครับโดนเคลียร์ทิ้งออกมาบอลอยู่ที่ลูมินิเก้เอาเสียบอลให้เปดี้ครั้งโหไม่สามารถตั้งเกมได้ครับสเปนบอลอยู่ที่ Norway ครั้งหนึ่งเปกุจิล่าสาดเข้าไปไม่พ้นครับดีดิกสันวิ่งมาความเร็วสูงแล้วไหลเข้าบอลจะสวนกลับเร็วของฝั่งสเปนชาเบียนได้เก็บไปได้แล้วแทงเข้ากลางมาลูมินิเก้ออกไปที่ขวามือเจ้าไม่พ้นครับติดบล็อกนี้ฟานเดเฟนเก็บไปได้คืนผู้รักษาประตูไป ออตตาสาดออกไปที่ซ้ายมือครับ ถึงวิยาด้วยครับเปดี้เก็บได้ไหลเข้ากลางมาเอ็มบัปเป้ดีดออกไปที่เดวิดวิยาไต่ออกขวาไปที่เตโอฮาร์นันเดสจี้เข้ามาสุดเส้นแล้วเตโอฮาร์นันเดสหักเข้ากลางมาเดวิดวิยาถึงเจาฟิลิกจี้เข้ามาแล้วยิงกดลูกนี้เราหายเลยครับสำหรับเจาฟิลิกครับ ตัดเข้าในมาแล้วแตะออกขวาแล้วปั่นโค้งลูกนี้ไม่เหลือออกสตาร์ท หนึ่งศูนย์ครับจากเจาฟิลิกครับโอ้โหต้องชมเตโอเลยลูกนี้วิ่งมาสุดเส้นแล้วหักเข้าในมาให้เจาฟิลิกครับ เดี๋ยวฟิลิกไม่ทำให้ผิดหวังครับแตะเข้าในต่อเนื่องแล้วปั่นโค้งด้วยเท้าขวาไม่เหลือคาซิยาก็ต้อง ต้องยอมครับลูกนี้สวยจริงๆฮะ เอาละครับ Norway ขึ้นนำไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ จากเจ้าฟิลิกครับโหเจ้าฟิลิกนี่ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะเป็นตัวทำเกมของฝั่ง Norway เลยนะครับ สวยจริงครับตัดเข้าในแล้วเลี้ยงหลบไปหนึ่งแล้วปั่นขวาโอ้โหไม่เหลือครับ สวยจริงๆฮะสำหรับเจ้าฟิลิกลูกนี้ งดงามจริงฮะครับเตโอครับเติมมาสุดเส้น แตะคืนมาจากวีย่าแล้วแหวกหนีไปหนึ่งครับสำหรับจอฟฟี่ก็ปั่นขวามุดเสาไก่ครับลูกนี้ไม่เหลือ หรือว่าเคลียร์บอลกันใหม่ครับ สเปนครับโดนนำไปแล้วหนึ่งศูนย์ครับ ยังอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคู่นี้ แล้วมาถึงลุงโฮแล้วลุมนิเก้จ่ายหูจะเล่นกลับเร็วครับแต่ไม่พ้นคุณได้อ่านดีจริงฮะเอาแล้วลูกนี้ไปเล่นยากหน้าประตูอันตรายแล้วลุมนิเก้ยิงแล้วก็ช็อตโอ้โหไปยิงช้า ผู้รักษาประตูออกมาช้าลูกนี้ครับยังไม่ได้ครับสำหรับฝั่งของสเปนนะโหเหมือนเมื่อกี้โอกาสดีนะฮะแต่ว่าตัดสินใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับลูมินิเก้จะยิงนักเก็ตช็อตแล้วโดนประตูออกมาชาร์จบอลไว้ก่อนครับต้องชมว่าดิโก้คอตต้าอ่านไว้ดีจริงๆลูกนี้ เส้นได้บอลแล้วหักเข้ามาที่ลุงโฮแล้วจ่ายเหมือนจะดีแต่ว่าฟานเดอร์เฟนอ่านไว้ก่อนเหมือนกัน โคดยาวออกไปบอลเป็นของฝั่ง Norway ครั้งหนึ่งจอฟิลิกคืนเข้ากลางมาเปเป้ ออกโทษมาวิโควิลเลียมนิโควิลเลียมจี้สุดเส้นหมุนหนีออกไปก่อน นิโควิลเลียมนิโควิลเลียมไงคืน control เข้ากลางมาแหวกหนึ่งแหวกสองแล้วคืนเขาเข้าไปขอบเขตโทษแล้วยิงยัดลงมาติดเซฟคาซิยาสโอ้โหมงยิงเข้าไปก่อนจอฟิลิกคืนมาได้ไหลคืนมาไตโอ้ยครั้งหนึ่งวีย่าหมุนจีดันเทิร์นมาแล้วปั่นโค้งๆติดบล็อก ลุงโฮเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนโอ้โหอุตลุดเลยครับสำหรับฝั่งของสเปนนะครับยังไม่ได้ครับ มาถึงวิยาครึ่งวิยาไม่ดีครับบิคัมเออร์อ่านไว้ก่อนงัดข้ามหัวมาไปกูเดล่าคืนไปเปดี้เปดี้จ่ายไม่พ้นไม่เข้มเออร์ไหลออกไปที่ซ้ายมือบอลอยู่ที่เปดี้คืนเข้ากลางไหมไม่พ้นครับติดครับตรงนี้เจ้าเพโลใส่บอลไม่ได้คอตากุต้าดักได้ครั้งหนึ่งชาบีไม่พ้นครับ ไปปูเดล่าไปเอาบอลคืนได้บอลบุกต่อเนื่องของ Norway ครับ Norway ขึ้นไปไม่พ้นครับจ่ายไม่ดีครับลูกนี้แล้วสเปนจะสวนกลับเร็วบ้างไหลคืนมาจากชาบีแทงลูกนี้ยาวมาเลยครับถึงโยนครับไม่ถึงด้วยแล้วทำดีจ่ายเข้ากลางมาลุงโฮงัดข้ามหัวมาที่คริสเตียนอีริกเซนไม่พ้นครับ ฟานเดอร์เฟนขี่ออกไปก่อนครับ บอลอยู่ที่ทางซ้ายมือแล้วขึ้นมาโขกไว้ไม่พ้นครับ ยังไงไปเป็นฝั่งสเปนได้ลูกหนึ่งทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทียังไงโดนฉกไปจากฟานเดอร์เฟนแล้วคืนมาจากฟิลิกจะสวนกลับเร็วของฝั่ง Norway บ้างแล้วแทงลูกนี้จะปาดไม่ได้ไม่พ้นกองหลังแล้วกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับผมเป็น Norway ขึ้นนำสเปนอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเตะครับครึ่งแรกเป็นฝั่ง Norway ได้เปรียบครับครองบอลค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างเด็ดขาดด้วยฝั่งของสเปนไม่สามารถขึ้นเกมได้เลยครับตอนนี้
Okay, let's go.
มาแล้วฮะมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับผมระหว่างสเปนครับกับ Norway ครับตอนนี้เป็นฝั่งของ Norway ที่นำสเปนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมเดี๋ยวฝั่งของสเปนได้เคลียร์บ้างครับตอนนี้บอลอยู่ที่สเปนครับเบคเคมเออร์คืนเข้ากลางมาลุงโฮแต่ออกไปที่โยนครับจะปาดไม่ได้ครับจะอ้อมหลังผู้กองหลังครับแต่ว่าไม่ได้จริงๆนะลูกนี้โดนอ่านไว้ก่อนแล้วก็เบกูด้าคืนมาที่ยอฟิลิกครับไหลออกไปที่ฝั่งขวานิโคเลียมไม่ทันลูกนี้แม่น่าเสียดายจริงๆนะเป็นลูกทุ่มของสเปนครับผม มาครับแม่เมื่อกี้เกือบได้โชว์ทักษะนะครับ คอสตากุต้าไหลมาได้ชาบีเนสไซก้อยมาถึงไม่ไม่ถึงครับเป๊ปกูเดล่าดักไว้ได้ก่อนไหลเข้ามาที่เปดี้คืนเข้ากลางมาเอเมเป้คืนมานิโควิลเลียมแต่เอาไม่พ้นครับทาริบ้าไม่ได้ไหลเข้ากลางมาทะลุเฉยครับลุงโฮเก็บมาได้อีริเซนแต่มาที่ลุงโฮอีกทีโฮไหลไปไม่พ้นครับโดนด่าไปก่อนแล้วเป๊ปกูเดล่าคืนเข้ากลางมาจอฟิลิกครับตัวทำเกมไหลออกไปที่ขวาไม่พ้นคอสตากุต้าคอสตากุต้าเปลี่ยนแกนมาที่ฝั่งขวามือยังไงไม่พ้นครับเตโออ่ะไว้ได้ครั้งหนึ่งใบคิเลียนมาเป้แต่คือมาเดวิดวียาเดบัทันแล้วปั่นลูกนี้เอาหายไปเลยครับนาทีห้าสี่เท่านั้นเนี่ยเอาละฮะทิ้งห่างไป สองศูนย์ ครับจาก Norway เดวิดวียาครับยิงลูกนี้ครับไม่เหลือครับเดบัทันหลบหนึ่งแล้วปั่นลูกนี้เข้าเสาใกล้ครับ ทำให้ Norway นำห่างไปสองประตูต่อศูนย์เอาละฮะสเปนงานหยาบไปแล้วครับสองเม็ดครับ เรามาค่อนข้างเร็วเลยครับสำหรับฝั่งของ Norway สองศูนย์ ไปแล้วเราจะเล่นเร็วครับสำหรับฝั่งของสเปนลุงโฮเก็บได้คืนมาดาวิดวีย่าไม่พ้นโอ้โหของหลังเขาค่อนข้างแน่นเลยครับ Norway ฟีลิกจ่ายไม่ดีมาไคเล่ดักไว้ได้ชาบีคืนเข้ากลางมาลุงโฮแต่ออกไปที่ดาวิดวีย่าไหลคืนมาลูบินิเก้หักเท้ายิงลูกนี้ไม่ได้ครับ คอสตายังปิดปิดมุมยิงไม่ได้ครับแล้วเป็นลูก set piece ของฝั่งสเปนครับชาบีเอร์นันเดสโยนเข้ามาโดนมงทิ้งออกไปครับเปดี้ได้บอลจะสวนกลับเลยของ Norway Norway ยังไงยังไงครับจี้เข้าไปครับเปดี้รอเพื่อนเติมไหลออกไปที่ซ้ายมือไซก้อนไมมาเป้โดนชกมาจากเบคเคนโบเออร์แล้วไหลไปที่คอสโคคืนมาชาบีวันทูไม่พ้นเปดี้ครับอ่าโหเปดี้อ่านได้ดีมากเลยไหลออกไปที่ขวามือนิโควิลเลียมคืนเข้ากลางมาเจ้าฟีลิกหักไปหนึ่งหนีไปหนึ่งแล้วเจ้าฟีลิกจี้เข้าไปจี้เข้าไปโดนชนโดนชนโอ้โหเสียบอลให้คอสโคครับความแข็งแรงนี่สุดยอดจริงคอสโคอ้าวแล้วลูกนี้ไปคุกคิกหน้าประตูอันตรายครับเตโอเฮเดส คืนมาเจ้าฟีลิกไม่ดีครับสปรีสัมผัสบอลลั่นนะดีลิสันคว้าไว้ได้คอสโคไหลคืนไปที่เดวิดวีย่าแล้วยังไงเปปกูดิล่า แล้วบอลไปชนกันเองครับเกือบโดนครับทางฝั่ง Norway แต่ว่ายังแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีครับดีลิสันได้บอลอีกครั้งหนึ่งลุงโฮคืนมาลูมินิเก้ลูมินิเก้รอเพื่อนเติมแล้วไหลออกไปนี้ตัดกองหลังเลยสวยงามมากแล้วได้ด้วยครับลุงโฮจ่ายคืนมาโอ้โหกุนเด้ครับ เล่นดีจริงฮะไปอ่านจังหวะจ่ายได้ดีมากเพราะงั้นเกือบโดนนะลูกนี้โอ้โหวิดักได้ใช่ตักไว้ได้เฉยเลยครับสำหรับกุนเด้ เราวีย่ามาผลกลับเลยของ Norway บ้างเดี๋ยววีย่าซีการเทยสวยงามมากคือมาเตโอเตโอไม่ดีครับสัมผัสไม่ดีครับเบคเคเออร์อ่านได้ก่อนลุงโฮจะสวนกลับเร็วของสเปนและจ่ายลูกนี้ตัดหลังสวยงามมากครับลูมินิเก้โอ้โหล้ำหน้าไปแล้วครับ กรรมการเป่าล้ำหน้าไปแล้วครับ ล้ำค่อนข้างเยอะเลยครับทั้งตัวเลยครับเมื่อกี้แล้วเป็นลูกตั้งเตะครับฟรีคิกครับ จูกุนเด้โอ้โหตรงนี้โชว์ฟอร์มไม่ดีมากครับนะชิงชนะเลิศบอกเลยว่าดักดีจริงๆครับดูจูกุนเด้ ชาบีคืนมาแล้วเป็นวีย่าวีย่าไหลมาลุมมินิแกแข็งแรงหรือเปล่าไม่ได้โหกุนเด้เอาอีกแล้วฮะแกดักไว้ได้อีกครั้งหนึ่งโอ้โหเหนียวจริงๆฮะ แต่ไหลออกไปที่ซ้ายมือวิยาคือมาเป้วิยาไหลมาเจ้าฟีลิกเจ้าฟีลิกหมุนหนีไปหนึ่งเจ้าฟีลิกไหลเข้ากลางมาถึงนิโคเวเลียมแต่โดนฉกมาจากคอสซากุต้าและเคลียร์ทิ้งออกไปบอลถึงลุงโฮจะสวนกลับเร็วของสเปนบ้างไหลออกไปที่ซ้ายมือสุดก็พาสวยงามมากชาบีเอเดสหูจ่ายตรงนี้เหมือนจะไม่ดีใช่ไหมเอ้าแล้วไม่ดีจริงๆฮะแต่โอเฮเดสเคลียร์ออกไปก่อนไหลออกไปที่ขวามือครับ ดิดิกสันมาที่พอซาโคเอาเหลี่ยมนี้ดีครับ หักข้อเท้าคืนมาลูมินิเก้โดนฉกมา แล้วเป็นยังไงบอลเป็นของ Norway อยู่ครับตอนนี้เอาละลาฟิลิกไหลออกมาที่ซ้ายมือ ออกไปที่เอ็มปัปเป้รอเพื่อนเติมไหลมาวีย่าวีย่าหักเข้าในหนีไปสองตัวแล้วคืนเข้ากลางมาเจ้าฟีลิกเจ้าฟีลิกแทงขึ้นมาให้เปรดี้หักข้อเท้าแล้วประทับหลบรอบลูกนี้ปั่นของเอาเรียบร้อยอีกแล้วครับ โอ้โหมีปัญหาหนักเลยครับสำหรับกองหลังของฝั่งสเปนครับ ตัดเข้าในแล้ว double touch ปั่นโค้งอีกแล้วเป็นลูกอย่างนี้โดนสามลูกแล้วครับสำหรับฝั่งของสเปนครับต้องแก้ยังไงดีครับกองหลังตอนนี้โดนตัดเข้าในแล้วปั่น สามลูกเลยครับท่านผู้ชม งานยากนะครับตอนนี้ Norway ทิ้งห่างไปสามลูกแล้วสเปนจะทันไหมเนี่ยเวลาแบบนี้มาดูว่าว่าจะทำยังไงต่อครับผู้จัดการทีมของสองฝ่าย อีกคนหนึ่งนำอีกคนหนึ่งตามครับ อ่าครับเป็นฝั่ง Norway มาต่อเนื่องครับอัสลาฟฮาคิมี่เคาะเข้ามาติดบล็อกครับลูกนี้เมเดต้ายังไปบล็อกไว้ได้อยู่ และเป็นลูกทุ่มครับ ฮาคิมี่มาที่ลามินยามาลยามาลหมุนหนีไปหนึ่งสวยงามยามาลเปิดไม่ดีครับลูกนี้ไปเข้ามือชไมเคิลครับ เปเดชไมเคิล สาดออกมาแล้วเป็นไงบอลไปถึงเปดี้ เปดี้หักข้อเท้าไม่ดีครับเดดิสันอาไปก่อนเขี่ยออกไปดาวิดวีย่าขึ้นไปโคกไม่ได้ครับ เอาแล้วไปเก็บมาได้เฉยเลยครับมิเดต้าเก็บมาได้หนึ่งแหวกไปพ้นไม่ไม่พ้นครับฮาคิมี่ครับแล้วกรรมการชูป้ายขึ้นมาว่าทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีเท่านั้นเนมาคืนมาเปดี้เอาอีกลูกไหม Norway ไม่ได้มาเกเล่ไหลออกไปจะสวนกลับเลยขอลูกหนึ่งได้ไหมครับสำหรับของสเปนมาเดต้าได้บอลมาเอาละมาเดต้ามาเดต้าไหลออกไปที่ซ้ายมือไม่พ้นครับ เตโอเฮอร์นันเดสรอเพื่อนคืนไปแล้วกรรมการเป่าเวลาการแข่งขันครับเรียบร้อยครับขอแสดงความยินดีกับ Norway ของคุณฟอร์ดครับเป็นคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์สมัยสำเร็จครับผมในการชนะฝั่งของสเปนไปสามประตูต่อศูนย์ครับเกมเกมเหนือกว่าชัดเจนครับผมขอแสดงความยินดีครับกับคุณฟอร์ดครับผมโอ้โหเป็นแชมป์สมัยที่สามของเขาครับสามารถทำลายสถิติรายการได้สำเร็จครับผมโอ้โหสุดจริงๆฮะสถิติโหดมากครับชนะแปดแพ้ไปแค่หนึ่งเท่านั้น win rate แปดสิบแปดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับโอ้โหโหดจริงๆครับผม แสดงความยินดีกับคุณฟอร์ดครับแชมป์ซีซั่นสิบเอ็ดของเรา เอาละครับผมใครที่อยากมาร่วมสนุกกับรายการเรานะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปเข้ามาสมัครซีซั่นสิบสองได้เลยนะครับรายการของเรามีให้ลงแข่งขันได้อย่างต่อเนื่องนะตอนนี้มาถึงซีซั่นสิบเอ็ดแล้วนะครับเรากำลังเปิดรับสมัครซีซั่นสิบสองอยู่นะครับใครที่อยากมีคลิปของตัวเองใครอยากที่อยากไปรับรางวัลนะครับผมสามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปมาสามารถสมัครได้เลยครับตอนนี้รายการของเรามีของรางวัลแจกมากมายเลยครับผมใครที่สนใจร่วมสนุกนะครับสมัครได้เลยครับตอนนี้เราเปิดรับสมัครที่สิบสองแล้วนะครับผมหวังว่าทุกคนจะร่วมสนุกกันเยอะนะครับสวัสดีครับทุกคน